บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นาย ThanachartBoonmee ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารย์บูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดา ทั้งหลาย โปรดจง บันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวเวสุอัตราคชันตุ เทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสังฆโมคทังสเคกาเมจรูเปกิริ กะระตะเตจตุเขวิมาเนทิเปรัตเตจะคาเม จารุวนาคาหาเนเคหวัตถุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลถะ ละวิสะเมยะขะคันทัพพะนาคาตินทันตาสันติเกยังมุ นิวะละวะจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลยัมปทันตาธัมมสวนกาโลยัมปทันตาธัมมสวนกาโลยัมปทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญัง ธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโก นาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโก นาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโมโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโมโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถทุกขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโมโหตุ สัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสเกตุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงมัตปัญจมเตหิภิกขุสเตหิตเพเวหะลานเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุยนะสันนิวตาโหติภควันตังทัตนายาภิกขุสังคัญจะ อะระโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิตเพเวหะอะระหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุยนะสันนิปตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกเมยามะอุปกัสสัง อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อรโคตาเทวตาเสยยะถาปิ นะมะภะละวาปุริโสสัมมาทิตังวาพาหังปาสาเลยะปะสาริตังวา พาหัง สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาจยตุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโคตาเทวตาภควตัง อภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาธรรมคตาอาคาตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิคาเหตวาอินทรียานิ ลักขันติ บันทิตาติ อะตะโกปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเกตวาปาลิคังอินทคีลังโอหัจจะ มะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสนัง กตาเตนะเตคมิสันติ อปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปุเรนสันติติอะตะโข ภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหตุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปาลามาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปาลามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกัง นะมะนะสิกะโรธภาสิสามิติเอวัม บันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถะภูมาตถาสิตาเยติตาคิริกัปพลังปะหิตัตตาสมาหิตาภูตุสีหาวะตาตินาโลมะ หังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปสันนะ มะนาวิลาภุโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตอมันตยิสตาสวเกสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตาปามะกะลงสุตวาพุทธศาสตนังเตสัมปาตุละหุยานังอะมนุษ สานะทัสสะนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อะมนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาภุขาหง ตัญญาสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานันจักขุมาตโตอมันตยิ กัตถาสาวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันทวิโค เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโต สัตตสหสาวะยะขาภุมมากัปปิลาวัฏวาอิทิมันโตอิทิมันโตอนุมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังชะสหัสสาเหมาวตายะคานานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนุมันโต ยะสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังตาตาคิลาเตสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนุมันโตยะสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสา ยะขานานาตวันนิโน อิทิมันโต ยุติมันโตอนัมันโตอสัตติโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนัมันโต ยัสสสิโนโมทัมมานาภิกขมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโล ราชกหิโกเวปุลสาวินิเวสนังเวโยนังตตะสหัสสังยะขานังปะยิรูปาสติกุมพิโลราชกหิโกโสปะคะสัมมิติงวนังปุริมัญจาทิสังราชาทัตตาระโทปัสสาสติขันธปานังอธิปติมหาราชายาสติโสพุทธปิตสาภาวโลอินทมนามาภลาอิทิมันโตอิทิมันโตอนะมันโตสัตติโนมุนมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังทักกีนันจาทิตังราชาวิรุณโหป ตัปปัสสาสติกุมบันทานังอธิปติมหาราชายาสติโสพุทธปิตสาภาวโลอินทมนามาภลา อิทิมันโตอิทิมันโตอนะมันโตสัตติโนโมทมนาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิตังราชา วิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชว ยะตัจจิโสปุตตาปิตัสสะภาวโลอินทมนามหาปลายทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตสัตติโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิตังราชา กุเวโรตัปปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายะสัตติโสปุตตาปิตัสสะภาวโลอินทมนามหาปลายทิมันโตอิทิมันโตนะมันโตยะตัตติโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิถังราชา ทาตาละโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุตาโลอุตาลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสามันตาจตุโลทิฏฐาทัฏฐารมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเวเตถังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจานิกาสถา ยามายากูเอนทุเวเวนทุวิภูจวิภูโตสาจันทโนกามะเสโทจกินโนวันทุ ริมันทุจาปานาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเตโนจคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชุพี โอทะ มานาอภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมภรัตสตลาอาคูปายาคาสหยาติพี ยามุนา ทตะรัฏฐาจะอาคูนาคายะทัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภคสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหะ ลันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักโข เวหายะสาเต วะนามัชฌปัตตาจิตระ สุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชา อามาสิสุปันนะโตเขมมะกติพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุท ธังชิตาวชิระหัตเถนะสะมุทังอสุราสิตาภาตะโรวาสวัสเสเตทิวันโต ยะสัจจิโนกาลกัญจะมหาวิธมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุติติจะปหาราโทนะมุจิสห สะตัน จะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปริงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวายโยโสโมจะยะสะ สาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทาทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทัสโสปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสุนางวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทาทายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวนวันโตสัตติโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมัคคิติขาลิวะอริทกาจะโลชาจะอุมมา ปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิลาอาโคอาโควาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสากยาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนวันโตยะสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สหมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุติกาอาโคอาโคมโนปทุติกา อาถาโคหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาคุเทวายทัสสิโน ทะเสเตทะทากยาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนามันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาธาโอทาตาคายหาปัมโมขาอาคูเทวาวิจักขณาตถามัตตาหาราคชามิสกาจายตติโนทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิสา อภิวัสติทัสเสเตทัสสากยาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนามันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิตาตุสิตายามากันทกาจะยะสัตถิโนสัมพิตกาลามะเสถาโจตินามาจะอัตวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปาลานิมิตาทัสเสเตทัสสากยาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตอิทิมันโตอนามันโตสัตถิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสันเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโน นามันวะ เกนะอาคัญจุงเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทะเขโมคะสะลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสาทันนังกุมาโรติโสจโตปาคาตมิติงวนังสหัสพัมมาโลกานังมหาพัมมาพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตวิตมากายโยยตติโตทะเตตะอิตลาอาโคปัจเจกวะทวัตติโนเตสัญจะมัจจะ โตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเทเวสพัมมะเกมาลาเสนาอภิกามิ ปัสสะกันนะหัตถมันทิยังเอถะคันนะ หัตถพันทัตถลาเกนะพันธมะทุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถามาเตโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาสาระมา หัจจะสาลังกัตวานะเพระวังยถาปะ ปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอะสยังวะเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานัจจกุมาตโตอมันตยิตถาสวะเกสาเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานันทาภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีจยุงสพเพ วิชิตะสังคามาพยาติตายะทัตถิโนโมทันติสหภูเตหิตาวกาเต ทะเนสุตาติบทสวดจุลชัยยะปะละกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนริยธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสีเทวา นารายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรกกาสมุทาภูตุงขังคาจะสะพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธนิธนิตอุทธิอุทธินาทีนาทีชยะชยะ กะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชะ คนนะราชีชยะชยะคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะ มุขชาชยะชยะวรุณะมุขทัตตาชยะชยะจัมปาทินาคะกุลคันทกชยะชยะคัจจคนนะสุลง สุกะละภุชงสีหพยคทีปาชยะชยะวรุณะมุขยาตาจิตะจิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยะชยะทุขาสุขาชีวีชยะชยะธานีตะเลสทาสุชยาชยะชยะธรณีสารสินทาชยะชยะมังคลาลัญญาภวะเกชยะชยะวรุณยักเขชยะชยะลักขเสสุระภุชะเตชาชยะชยะพัมเมทัคนาชยะชยะราชาธิราตัจใจชยะชยะปะวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกะพุทธสาวังชยะชยะมโหสุรินทโลหลินเทวาชยะชยะพัมมาสุรโคชยะชยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโร วะรุโณปิจะอัคคิวาโยจะปาชุนโหกุมารโร ทะตะรัตถโกอัฏฐา ละสะมหาเทวาสิทธิ ตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชยธัมโมจะ สังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยคุตยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาภมะคณามหาสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปะปิมโต ปราชโยคุตยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาอิทัคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโต อายังมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยคุตยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยคุตยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปะปิมโตปราชโยอุโคตยังพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมโตปราชโยคุสยมุทิมันเทปโมทิตาทยตถาสัพพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลตกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยตุสยมังคะเลปราชิตปาลังเกสีเสวัทวิโปคะเลวิติเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนาคันตังตุมังคลังตุปะพาตังตุโหติตังสุขโนตุโมโตจตุวิทังพัมมัจจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินัง มโนกัมมังวณิติเตปทากินาปทากิดานิกัตวานะละพันตเถปทากิเน เตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโหทาสหสเพหิยาติพี สุนันตุพลโตเยเทวาอัตมิงฐาเนอธิกตาธิกายุกาสัทธาโหนตุทุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพทัตตานังรักขันตุ ชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนา เตสังสเพปูเรนตุมโนรัฏฐายุตกาเลปวัชชันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิ วาเลนตุจะสัพพัทธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังธัมมยังภควาสาวัตถียังวิหรติ เจตวเนอนาคปินทิกัสสะอรเมตัตตะละโคภิภควาภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติ ภ ทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอ ตะทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวะ สาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเตติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติ วิภาชติอุตานีกโรติสเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกโรนติสพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสัมเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกโรนติสพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควา อัตตมะนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ พระสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวง สิ่งถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนุปรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนก็ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตนะมหาเส เนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัตเตกะลัตโตติทันโตอาจิกขติ อาจิกขเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามลิตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานเปตวิญญาโยขันปราศจากวิญญาณชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จะนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. <coughs> Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตาตุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดตั้งขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุสาธุสาธุ